ในที่สุดก็มากันสักทีนะครับกับ Black Clover ตอนล่าสุดที่บอกเลยว่าตอนนี้นั้นเป็นตอนที่เดือดและน่าติดตามกันมากสุดๆกันเลยทีเดียวเพราะนอกจากการที่พวกเขานะครับจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่น่าตกใจรวมไปถึงเรื่องที่น่ายินดีให้กับเราได้รับรู้ในตอนนี้อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามคลิปนี้จะเป็นเพียงการเม้าท์มอยและการพูดคุยหลังการอ่านเท่านั้นนะครับไม่ได้จะมานั่งอ่านมังงะให้ฟังใครที่ต้องการจะเสพเนื้อหาเต็มๆแบบมันหยดย้อยเนี่ยก็สามารถไปอ่านได้โดยการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อไปดูมังงะ plus แอปดีถูกลิขสิทธิ์แปลไทยให้อ่านกันฟรีๆนะครับและเราก็ขอเตือนจอมเวททั้งหลายกันไว้เลยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการหยิบยกเนื้อหาบางส่วนจากในมังงะมาพูดคุยรวมถึงมโนกันโดยหยิบยกข้อมูลที่เราเจอกันในอนิเมะหรือทั่วไปต่างๆนานานั้นมาประกอบเป็นชุดข้อมูลนะครับรวมไปถึงการมโนเล็กๆน้อยๆด้วยใครที่ยังไม่ได้อ่านการันตีว่าจะฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ let's start it เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้มาอยู่กับพวกเรา Anidex อีกตามเคยนะวันนี้มาอยู่กันในมังงะ Black Clover ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กันแล้วหลังจากที่ผมไปอ่านมาก็ต้องขอบอกกันตามตรงแหละครับว่าใจเต้นตุ้มๆต่องๆกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึง Black Clover ในตอนล่าสุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเป็นตอนที่ทำให้เซอร์ไพรส์คนดูเป็นอย่างมากเลยนะครับและมันนะครับก็เป็นไปตามที่เราได้มโนไว้ในคลิปล่าสุดที่เราเองนะครับได้จัดทำขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะถึงการที่เรานั้นได้มโนว่าตัวละครบางตัวนะครับอาจจะมาช่วยเหลืออาณาจักร Black Clover ก็เป็นไปได้ที่ตอนนี้เราเรียกได้ว่า Clover Kingdom หรืออาณาจักร Clover ของเรานั้นกำลังตกที่นั่งลำบากเลยทีเดียวโดยในตอนนี้เองเลยครับไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมากมายนักจากการบุกไปช่วยเหลือของเหล่าอัศวินเวทมนต์ในอาณาจักรสเปซนะครับโดยมีเป้าหมายในการไปช่วยเหลือวิลเลียมแล้วก็ยามินั่นเองตรงนี้เนี่ยจะเงียบๆไปเลยนะฮะแต่ว่าก็ยังพอมีการกล่าวถึงเล็กน้อยนะครับให้เราได้เห็นหน้ายูนงยูโนอะไรกระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้างอะนะอย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยเราก็ได้ทราบข้อมูลบางส่วนนะครับจากมังงะในตอนนี้อีกด้วยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับราชาเทพปีศาจในตำนานนะครับที่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยราชาเทพปีศาจในตำนานนั้นไม่ได้มีอยู่ตนเดียวอย่างที่เราเข้าใจแล้วก็ไม่ได้มีอยู่ตนเดียวจากทั้งหมดในเนื้อเรื่องด้วยนะครับหากเราจะพูดถึงราชาเทพปีศาจในตำนานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอย้อนความกันออกไปสักเล็กน้อยนะครับเราจะต้องย้อนไปยังเรื่องของลูมิแอร์รวมถึงลิชในครั้งนั้นเองเราได้เห็นเรื่องราวของเทพปีศาจรวมไปถึงตำนานต่างๆนะครับที่ได้มีการเล่าสืบทอดกันมาเกี่ยวกับพลังมากมายนะครับของราชาเทพปีศาจนี้ถึงอย่างนั้นเองแล้วนะครับการที่เทพปีศาจนั้นได้ปรากฏตัวออกมามันคือความยินยอมของลิชในขณะนั้นนะครับที่จะใช้เวทมนต์เพื่อให้ตนนั้นกลายเป็นราชาเทพปีศาจในตำนานนะครับเพื่อไม่ให้ตนนั้นถูกควบคุมโดยพวกปีศาจที่หลุดออกมาจาก Underworld นั่นเองครับหรือว่า Sacred ที่เรารู้จักนั่นเองรวมไปถึงเขานั้นนะครับก็ได้ขอร้องให้รูมิแอร์นั้นจัดการเขานั่นเองตรงนี้นั้นนะครับมันก็เป็นข้อมูลที่เราพอรู้ว่าไอ้เจ้าราชาปีศาจหรือราชาเวทปีศาจเนี่ยเป็นเวทต้องห้ามอีกด้วยนะครับผมอย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยมันก็กลับทำให้เราสงสัยเลยครับว่าตัวเทพราชาปีศาจที่โผล่มาต่อยกับเจเมลิโอนาเนี่ยที่ผมขอเรียกย่อๆกันแล้วกันนะครับมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรในตอนนี้นะครับก็ได้จะมีเรื่องราวเล่าให้เราฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมราชาเทพปีศาจถึงมีมากกว่าหนึ่งตนเพราะว่าในตอนแรกๆที่เราเข้าใจนั้นก็นึกว่าราชาปีศาจตัวนี้นะครับอาจจะเป็นราชาปีศาจตัวเดียวกันกับลิช หรืออาจจะมีการสกัด ดี เอ็น เอ หรือทำอะไรสักอย่างจากการทดลองของอาณาจักรสเปซที่ได้คนจากอาณาจักรไดมอนด์มาหรือเปล่านะซึ่งในตอนนั้นนะครับเราก็คิดว่าการทำแบบนี้นั้นก็เพื่อจะให้ราชาปีศาจนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่พอมาในตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วนะครับผมว่าราชาปีศาจในตำนานนั้นมีมากกว่าที่เราคิดนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เราพอเข้าใจได้ว่าเทพปีศาจนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่มีพลังเวทมหาศาลได้เช่นกันครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะบอกว่าคนที่มีพลังเวทมหาศาลแล้วนะครับเราก็คงจะต้องนึกถึงยูโนะใช่ไหมล่ะก็อาจจะมีส่วนนะครับในอนาคตที่ตัวของยูโนะเองอาจจะประวัติซ้ำรอยกับจักรพรรดิเวทมนต์องค์แรกเอ๊ะหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรามโนขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับเราก็ยังไม่รู้กลไกการเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะต้องทำยังไงหรือการร่ายมนต์บทไหนอะไรยังไงนะครับให้กลายเป็นราชาเทพปีศาจและในอีเวนต์นี้เองนะครับของอาณาจักรสเปซเนี่ยก็กลับมีเทพราชาปีศาจนั้นปรากฏกายออกมาถึงสองตนกันเลยทีเดียวส่วนเหตุผลที่ทำไมถึงมีสองตัวนั้นเพื่อนๆก็ต้องไปลองติดตามอ่านกันตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเนื้อหาเล็กๆน้อยๆที่ทางตัวมังงะได้แทรกเข้ามาแต่ก็กลับทำให้เรารู้เรื่องราวมากขึ้นไปนะครับและผมก็จะขอข้ามมันไปนั่นเองซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองแล้วเนี่ยในตอนล่าสุดอย่างที่เรารู้นะครับว่าราชาปีศาจนั้นได้เผชิญหน้ากับอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรโคลเวอร์ที่หลงเหลืออยู่ก็ตรงตามที่เรานั้นได้ทำการพูดคุยและอธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าอาณาจักรโคลเวอร์นั้นจะต้องเจอกับอะไรบางอย่างและพวกอัศวินเวทมนต์ที่เหลืออยู่นะครับจะต้องร่วมต่อสู้ซึ่งเราก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแหละครับว่าแผนการเอาอัศวินเก่งๆมากมายนั้นมากองรวมกันไว้ที่อาณาจักรสเปซนั้นมันเป็นแผนที่พวกของ Dark Triad นั้นได้วางไว้อย่างแยบยลและเป็นอย่างดีด้วยจนทำให้ Dark Triad นะครับสามารถตลบหลังอาณาจักรโคลเวอร์ได้อย่างแนบเนียนกันเลยทีเดียวแต่ทว่าในตอนนี้เองนะครับตัวละครที่เราคาดหวังไว้ว่าเขานั้นจะออกมาโชว์เทพกันก็เริ่มมีเค้าโครงกลับมากันได้แล้วครับนั่นก็คืออัศวินเวทมนต์ที่อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรโคลเวอร์หรือคนคนนั้นที่มีชื่อว่าจูเลียสจักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ ยี่สิบแปด นั่นเองเขานั้นได้ขุดพลังเวลาทั้งหมดนะครับที่มีออกมาใช้แต่ถึงอย่างนั้นเองนะครับตัวพลังของเทพราชาปีศาจนั้นมันก็กลับมีมากมายเหลือขนานับไม่เพียงแค่นั้นนะครับก็ยังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในตอนนี้อีกด้วยมันทำให้ทุกคนในราชอาณาจักรโคลเวอร์นั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับรู้สถานการณ์ของจูเลียสเลยครับว่าพลังของเขานั้นเป็นอย่างไรจนทำให้ประชาชนนั้นต่างแตกตื่นจากสถานการณ์นะครับและผมก็ต้องขอบอกกันไว้อย่างนี้แหละครับว่าการต่อกรนะครับกับสิ่งที่เข้ามาตลบหลังและโจมตีอาณาจักรโคลเวอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับอัศวินเวทมนต์เนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับถึงอย่างนั้นเองนะครับมันก็แสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นของเวทมนต์ระหว่างหัวหน้าหน่วยรวมถึงพวกสมาชิกในหน่วยนะครับดังนั้นความเก่งมันจึงค่อนข้างกระจุกอยู่ในแถวบนของราชอาณาจักรโคลเวอร์นั่นเองในเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างนะครับเข้าตาจนกันแล้วตอนนั้นที่ผมอ่านกำลังนั่งคิดอยู่เลยว่าตัวละครอะไรที่จะสามารถมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ไว้ได้ในใจตอนนั้นก็คือคิดแต่เพียงว่าพวกกระทิงดำที่เหลืออยู่เลยครับอาจจะสามารถเป็นกลุ่มและกองกำลังนะครับที่เข้ามาช่วยเหลืออาณาจักรโคลเวอร์ไว้ได้นั่นเองครับรวมไปถึงบางตัวละครที่เรียกได้ว่าหายไปจากบทเลยไม่ว่าจะเป็นโซราเองนะครับหรือแม้กระทั่งแมกนาที่เขานั้นเองนะครับต่างบทหายกันไปหมดบางครั้งแล้วผมก็คาดหวังนะครับว่าให้พวกเขานั้นเข้ามาช่วยเหลือในศึกครั้งนี้ซะเหลือเกินและการกลับมาแบบ power up นั้นเองนะครับอาจจะมาช่วยเหลือสถานการณ์ได้หรือแม้กระทั่งเราก็ได้มโนกันไปเรื่อยนะครับถึงบอกว่า มาในอาณาจักรไดมอนด์เนี่ยอาจจะมาช่วยเหลือนะครับอาณาจักรโคลเวอร์ก็เป็นไปได้ครับพร้อมพลังใหม่ที่เรียกว่าโนแต่ก็หายกันไปหมดเลยครับหรือแม้กระทั่งเผ่าเอลรวมไปถึงโนเอลชามี่ต่างๆนะครับก็ไม่ได้ออกมาหรือมีบทนะครับเรียกได้ว่าบทหายกันไปเลยซึ่งคนที่ได้เข้ามากอบกู้สถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลในที่สุดเขาก็ออกมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าผมนี่ทุบโต๊ะกันเลยทีเดียวคนคนนั้นก็คือแอสตานั่นเองครับที่ฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าปรากฏตัวออกมาแบบเท่กันเลยทีเดียวในโลกที่ทุกคนนั้นไม่น่าเชื่อว่าเวทมนต์ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่นะครับของเหล่าอัศวินเวทมนต์นั้นจะไม่สามารถทำให้สถานการณ์ทุกอย่างนั้นดีขึ้นแต่ในอีกทางด้านหนึ่งนะครับตัวของแอสตาที่ไม่มีพลังเวทมนต์นั้นกลับมาช่วยเหลือวิกฤตการณ์ครั้งนี้และปิดหน้าสมุนลงด้วยการที่แอสตานั้นประกาศใช้พลัง Unite นั่นเองครับซึ่งมันเป็นคำพูดเดียวกันกับตอนที่นักนั้นเขากำลังจะพูดออกมาเพื่อใช้พลังประสานกันของปีศาจและเขานั่นเองเรียกได้ว่าอ่านตอนนี้มันถึงหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอสตาเนี่ยเรียกได้ว่าเท่จัดๆกันเลยทีเดียวนะครับลบภาพถังแก๊สออกไปได้ทันทีแล้วบอกเลยนะครับว่าแทบจะอดใจรอตอนต่อไปไม่ไหวแล้วว่าแอสตานั้นจะมีร่างอะไรขึ้นมาและเป็นที่ประจักษ์กับทุกคนนะครับขอเป็นร่างที่ดูร้ายๆหน่อยนะครับรวมถึงดูชั่วๆหน่อยก็น่าจะดีนะครับน่าจะเข้ากับบทพี่แอสตามากเลยเพราะพี่แกคงไม่มาในรูปแบบการสวมเกราะเซนเซย่าหรอกถูกไหมครับหรือทางผมเองนะครับก็ไม่อยากได้แบบของนักนะครับซึ่งบางชุดเนี่ยก็เป็นรถถังบางชุดเนี่ยก็เป็นดินจาแปลกๆนะครับเรานั้นก็ต้องมาเอาใจช่วยกันต่อไปเลยครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรทีนี้เรามามโนกันท้ายคลิปกันสักเล็กน้อยนะครับว่ามันพอจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับด้วยจินตนาการที่มีอย่างน้อยนิดกับผมและข้อมูลที่มีประกอบอยู่ในหัวกันแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันดีเลยนะครับว่าตัวของแอสตานั้นโผล่มาเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้นมากๆแต่พลังที่มาถึงของแอสตานั้นนะครับผมขอเดาว่ามันจะคล้ายๆกับร่างสถิตในเรื่องนารูโตะที่พลังของแอสตานั้นได้ประสานเข้ากับรีเบอร์หรือรีเบไว้แล้วถ้าเกิดอ่านออกเสียงตามมังงะพลัสนะครับแต่ทั้งนี้เองผมก็เชื่อเลยครับว่าแอสตานั้นอาจจะไม่สามารถควบคุมพลังได้เต็มที่มากนักการฝึกกับปีศาจของนักเองนะครับมันก็ทำให้แอสตาเหนื่อยหอบพอตัวแต่ถ้าว่าตรงนี้มันอาจจะเหมือนนารูโตะในโหมดก้าวหางในช่วงแรกที่อาจจะคุมร่างของตัวเองได้ไม่นานเท่าที่ควรครับอย่างไรก็ดีนะครับถ้าเกิดเราอยากจะให้สังเกตพระเอกแนวโชเนนนะครับหรือพระเอกแนวค่อยๆเก่งขึ้นมาเนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่าเหล่าพระเอกนั้นจะค่อนข้างที่มีการ power up ไว้เป็นระดับขั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนารูโตะที่ค่อนข้างได้โหมดเซียนแล้วก็ได้เป็นโหมดก้าวหางเอ่ยนะครับหรือแม้กระทั่งมาฮิโร่เองที่มิโดริยะนะครับก็ค่อยๆฝึกของตัวเองไปจนปลดล็อกพลังของตัวเองไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนั่นเองครับมันจะมี limit ในการใช้พลังอยู่หรือว่าร่างการคงพลังไว้นั่นเองครับโดยจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นผมจึงขอมโนในพระเอกสายโชเนนเลยนะครับว่าเรื่องราวของแอสตาหรือร่างของแอสตาที่เรากำลังจะได้รับชมในตอนต่อไปหรือตอนถัดๆไปนั้นเราอาจจะได้เห็นแอสตาในโหมดใหม่แต่มีพลังจำกัดเป็นเรื่องของระยะเวลาถ้าใครยังเห็นภาพไม่ชัดพอนะครับก็อาจจะประมาณว่าเกียร์สี่ของลูฟี่นั้นนะครับก็ยังคงร่างไว้ได้ไม่นานในช่วงแรกนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับด้วยความเป็นพระเอกหรืออะไรก็ตามแล้วเนี่ยเราก็ต้องขอบอกไว้เลยครับว่าในอนาคตเราจะได้เห็นแอสตาที่พลังแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้มากๆแน่นอนแต่อย่างไรก็ดีแล้วนะครับตัวของผู้รุกรานอาณาจักรโคลเวอร์อย่างราชาเทพปีศาจอีกตัวนั้นก็ไม่ได้โดนจัดการไปได้ง่ายๆแน่นอนเพราะว่าถึงมันนั้นจะมีพลังเวทมหาศาลนะครับแต่พลังกายภาพของมันก็ใช่ย่อยกันเลยทีเดียวแต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือราชาเทพปีศาจนั้นถูกใครปิดผนึกไว้ นี่นะสิครับที่น่าสนใจในอดีตนั่นเองนะครับราชาปีศาจตัวแรกที่ได้ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องถูกลูมิแอร์จัดการลงไปใช่ไหมครับแต่ราชาปีศาจตนนี้นั่นเองจะถูกใครจัดการรวมไปถึงปิดผนึกนี่คือประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจและคนที่ปิดผนึกมันลงได้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับจากคำพูดของซีนอนในช่วงแรกนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าราชาปีศาจนั้นถูกผนึกไว้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยจากที่ผมมโนนะครับบางครั้งแล้วเราอาจจะได้เห็นการออกมาของตัวละครที่เข้ามากอบกู้สถานการณ์เพิ่มเติมอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นวงศาคณาญาติของยูโนะด้วยซ้ำครับแต่ผมนั้นก็ยังไม่แน่ใจและก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ผมเนี่ยก็ยังชั่งใจเหลือเกินว่าพ่อแม่ของยูโนะนั้นจริง ๆ แล้วยังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดยังอยู่แล้วนะครับเราอาจจะต้องตัดเรื่องทฤษฎีที่ยูโนะนั้นอาจจะกลายเป็นราชาของอาณาจักรสเปซออกไปเพราะว่าพวกเขานั้นก็ยังอาจจะดูแลอาณาจักรสเปซต่อไปในเนื้อเรื่องช่วงหลังนั่นเองครับและการแข่งขันของยูโนะรวมไปถึงแอสตาที่จะกลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์นั้นก็ยังคงจะต้องดำเนินต่อไปเช่นกันเพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจบภาคนี้แล้วให้ยูโนะเนี่ยกลายเป็นจักรพรรดิหรือราชาของอาณาจักรสเปซเนี่ยมันก็ดูจะเร็วไปนะครับแล้วก็ดูจะตัดบทยูโนะซะเหลือเกินนะครับและอีกอย่างยูโนะเนี่ยจะยอมไหมเพราะว่าเขาตั้งเป้านะครับในการที่จะแข่งขันกับแอสตามาตั้งแต่เนิ่นๆและการที่ยูโนะ power up ขึ้นมาขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเห็นแอสตาเป็นคู่แข่งและเราก็ต้องขอยอมรับเลยครับว่ายูโนะนั้นค่อนข้างจะหมั่นไส้แอสตาที่เห็นแอสตานั้นเก่งวันเก่งคืนเขาจึงจะต้องเก่งวันเก่งคืนกันยิ่งเข้าไปอีกนะครับตรงนี้เองก็เป็นจุดที่เรานั้นน่าพิจารณาเป็นอย่างมากเลยล่ะรวมไปถึงการโชว์สเต็ปเล็กๆน้อยๆนะครับของจูเลียสในตอนนี้เองมันก็จึงทำให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าจูเลียสในร่างนี้นะครับไม่ได้แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับสเกลของคนอื่นๆที่ power up ขึ้นมาแล้วนะครับดังนั้นผมอาจจะขอบอกไว้เลยนะครับว่าหลังจากนี้เราคงจะไม่สามารถคาดหวังความสามารถจากจูเลียสได้มากมายเท่าแต่ก่อนแล้วแหละครับเพราะว่าเขาโชว์เทพออกมาในช่วงอนิเมะแค่นั้นก็มากเกินพอทำให้เรารับรู้ว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วนั่นเองและเราก็ลืมบทของตัวนี้ออกไปหน่อยเลยนะครับนำนาติโอนะครับที่เรานั้นเห็นเขาในช่วงที่เซเครและอัสตานะครับกำลังจะถูกตัดสินโทษเนี่ยเราก็เกลียดพี่แกไอ้เจ้าตาช่างเนี่ยนะก็คงจะต้องคิดใหม่แล้วนะครับผมว่าพี่แกนั้นจะเป็นคนร้ายๆหรือเปล่านะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าจะเป็นตอนที่จะเกือบรวม all star กันเลยทีเดียวนะครับเหลือแค่เพียงยูโนะเท่านั้นเองที่จะมาผสมโรงนะครับแต่ว่าพี่แกก็โชว์เทพไปหลายตอนแล้วนะซึ่งนี่เองนะครับก็คือทั้งหมดที่เรานั้นอยากจะหยิบยกมาให้เพื่อนๆฟังนะครับกับเรื่องราวหลังจากนี้รวมถึงเนื้อหาที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆนะก็ต้องไปตามอ่านกันเองในมังงะพัดนะครับนี่ไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่อยากให้ไปอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์กันจริงๆแล้วก็มาฟังเมาส์มอยรวมถึงมโนแบบงงๆหลุดโลกของผมนะครับเพราะยังเหลืออีกหลายส่วนนะครับที่เรานั้นไม่ได้หยิบยกเข้ามาพูดกันรวมๆแล้ว อี พี นี้เป็นที่พอใจสำหรับผมเป็นอย่างมากครับทั้งจากการที่มีบทของจูเลียสเองรวมไปถึงพี่ถังแก๊สของเราก็โผล่ออกมาแล้วเป็นอะไรที่ทำให้เราชื่นใจกันพอสมควรเลยนะครับแต่ผมว่าแอสตานั้นมาไวไปหน่อยครับเพราะว่าประตูชั้นอื่นนั้นยังไม่ได้เปิดเลยนี่เพียงแค่ชั้นแรกยังเจอศึกหนักขนาดนี้ไม่อยากจะคิดครับว่าจะเอาอะไรมาชนะอ่ะนะส่วนในตอนหน้านั้นเราอาจจะได้เห็นความเหวอของพวก Dark Triad กันหน่อยแหละครับในความมั่นใจของเขาว่าแผนของเขานั้น perfect แต่เจอแอสตาเข้าไปก็ต้องผิดแผนบ้างนะครับและสุดท้ายเองนะครับน้องโดโรธีของผมก็ไม่มีบทสักทีบทเนี่ยไม่ออกเลยนะน้องโดโรธีเอาละเลยครับในตอนนี้สำหรับเพื่อนๆล่ะคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างร่างใหม่ของแอสตาจะเป็นแบบไหน คอมเมนต์บอกเรากันมาไว้หน่อยนะครับหรือคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยนะครับว่าพ่อแม่ของยูโนะตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าหรือเพื่อนๆคิดว่าเขานั้นอาจจะมีชีวิตอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องปิดคลิปเมาส์มอยรีวิวมังงะ Black Clover ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับฟังรับชมพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ